วันนี้วันนี้ฟ้ามาตัวเต้นเลย
แล้วต้องให้เขามาสอน
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมแม่
หรือว่าไม่ต้องถือไหม
โอ้แล้วเพลงดังด้วยนะ
จะได้ไมค์ได้เด่นกว่า
เออโอเค
ครับ
พูดดัง
ครับ
ได้ เจ็บเจ็บคอเนาะ
เนี่ย แล้วเดี๋ยวพอตอนมัน
ไอ้ต้นมามึงมองดูนี่อีดอก อ่ะ
ไปนะ
ไปนะ
เอาไม่เอานะเอารางวัลก่อนใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะพี่ต่อครับวันนี้รับรางวัลค่ะ
ครับ
เออ
เป็นไงคะรางวัลอะไรเอ่ย
เราฮอตจริงหรือเปล่า
ถือ อะไรครับ
หนุ่มฮอตหนุ่มฮอตของเรา
ฮอตตามคนอื่น
อ่า
ก็ดีใจครับนี่ถือเป็นรางวัลแรกหลังจากเปิดโควิดเลย ก็ ดีใจวันนี้ไม่ใช่แค่ได้รางวัลแต่ว่ารู้สึกดีใจที่เราได้เจอเพื่อนๆที่ในวงการอ่ะแบบ
อืม
มีแต่คนที่ผมอยากเจอ
เออ
แบบเจอแต่เพื่อนๆเต็มไปหมดอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่า เรียกว่าขึ้นไปประชันความหล่อเลยเมื่อกี้เป็นไงบ้างแบบเออ
ไม่กล้าสู้ไม่กล้าสู้
เออ
แล้วก็ตามๆเขาไปตามๆเขาไป
เออวันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้างครับการมารับรางวัลครั้งนี้ครับพี่ต่อ
จริงๆก็ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมขนาดนั้นแต่ก็
อ่า
จริงๆเตรียมใจมาเชียร์เพื่อนๆเพราะว่าวันนี้ทีมใต้ล่ามาครบครับมาสี่คนเลย
ได้หมดเลยใช่ไหมคะรางวัลใต้ล่าแต่ละคนได้หมดเลยกวาดรางวัลหมดเลย
แก บ้านเออเออใต้ล่าใต้ล่าของเรา
จริงๆก็ยังอยากให้ ตัวโปรเจกต์ใต้ล่าได้ด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ยังยังหวังยังหวัง
อ่ะฝากขอบคุณแฟนๆที่ support เราหน่อยเนาะ
ครับผมก็ ถึงแฟนๆทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ ทั้งผมแล้วก็ทีมนักแสดงทุกๆคนในงานนี้เลย ขอบคุณสำหรับรางวัลที่พวกเราได้นะครับขอบคุณที่ เราเราดีใจมากจริงที่เรามีแฟนๆอยู่นะขอบคุณที่ทำให้เรารู้ถึงแรง support ของทุกคนเสมอ ก็สัญญาว่าจะทำให้ ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปในงานของเรานะครับผมแล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ
อ่ะพี่ต่อคะตอนนี้เห็นแบบว่าเราเปิดบริษัทเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
ก้าวสู่การไปเป็นนักบริหารแล้วเป็นไงบ้างเปิดบริษัทของเรา
ก็ ไม่ ไม่ได้เชิงว่าแบบบริหารเต็มตัวขนาดนั้น
อ่า
จริงๆสุดท้ายมันคือเราแค่อยากได้ทีมที่คอย support ตัวเราเวลาเราทำงานมากกว่า
เราได้ลงไปทำอะไรบ้างหมายถึงว่าเราได้ดูแลส่วนไหนเป็นแบบหลักๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ส่วนที่ออกมาทำเนี่ยครับ
อ่า
ต้องทำอยู่แล้วนะ
เออเรื่อง
ทำอยู่แล้ว
ก็คือเรื่องงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าต้องศึกษาแล้วก็ต้องเรียนรู้ถึงพวก detail งานหลายๆอย่างที่เมื่อก่อนเราไม่ได้รู้ ก็ก็ต้องหัดรู้มากขึ้น
อันนี้ร่วมทำกับเพื่อนหรือว่ายังไงครับพี่ต่อ
ทำกับเพื่อนหรือว่าเราเราเปิดเองอะไรอย่างเงี้ย
เปิดกับคนที่เรารู้สึกว่าเราเชื่อใจ
อ่าก็คือเปิดมา support เราเออ
แต่ว่า ก็รู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าเราแข็งแรงพอ มันจะไปข้างหน้าได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เรา คือนั่งแท่นผู้บริหารเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังคะ
ก็สำหรับบริษัทเล็กๆแบบนี้ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นครับ
อ่า
อ่าเป็นผู้บริหารเนาะลงทุนไปหนักไหมคะพี่ต่อ ลงทุนไปหนักไหมคะ
ลงทุน
ไม่ ไม่มากขนาดนั้น
เออ
พอสมน้ำสมเนื้ออย่างเงี้ยใช่ป่ะอะไรอ่ะ
มันเป็นบริษัทที่เคยคิดว่าวันหนึ่ง ตัวเราเองต้องมีอยู่แล้ว
อ่า
ก็แค่เอาบริษัทนี้แหละมาต่อยอดเลย
ทุ่มไปกี่หลักคะพี่ต่อ
โอ้ยพวกบริษัทมันก็ต้องต้องมีเจ็ดมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าอ่า
โปรเจกต์แรกที่จะได้เห็นกันจะเป็นอะไรประมาณไหนที่ต่อเพลงภาพซีรีส์อะไรครับ
โปรเจกต์ที่เราจะได้เห็นแรกโปรเจกต์แรกที่เราจะได้เห็นของบริษัทพี่ต่อคืออะไรคะ
จริงๆมันคือพูดง่ายๆว่าตอนนี้เราเราเราเป็นดูแลศิลปินมากกว่า
เออ
อ๋อ
ที่ที่บอกว่าขอแข็งแรงเพราะว่าผมยังถือว่าความรู้ยังน้อย
เออ
แล้วก็อยากขอเวลาศึกษาหรือวันหนึ่งเราทำไปเรื่อยๆฮะเราอาจจะเจอสิ่งที่เราชอบหรือว่าเราอยากลองซึ่งผมว่าบริษัทนี้จะ support เราได้ในวันนั้น
ก็คือให้เริ่มจากเราก่อนหมายถึงว่าเริ่มเริ่มจากดูแลตรงส่วนของเราก่อนใช่ไหม
เออ มันเปลี่ยนไปเยอะไหมคะด้วยความแบบภาระหน้าที่มันมากเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอะคะจากเมื่อก่อนเราทำแค่เบื้องหน้าอย่างเดียว
เออ
ผมว่าภาระไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่สิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นคือความรับผิดชอบ
อ่า
เออ
ที่ต้องเพิ่มแบบเพิ่มจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
การจัดสรรตัวเองอ่ะมันมันมันเรายากขึ้นไหมอะไรเงี้ย
ผมว่าดีขึ้น
อืม
มันเหมือนกับมันไม่ได้หลายขั้นตอนนะฮะ
อ่า
มันเหมือนกับสุดท้ายแล้วอย่าง มันมันก็จะคนละเวกับตอนสมัยที่เราอยู่นาดาวบางกอก
อ่า
ตอนนั้นมันจะเราเราเราจะมีหลายฝ่ายมากๆแล้วทุกคนจะต้องแบบคุยกันหมดแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่า ตอนอยู่นาดาวเราเรารู้แค่บางอย่างก็ได้แต่ตอนเนี้ยเราเราอยากรู้อะไรเราก็ไปศึกษาอะไร
เหมือนเราเอาความรู้จากตอนเราอยู่นาดาวมาปรับใช้กับบริษัทเราไหม
ด้วย
เออ
จริงๆก็ต้องขอบคุณเพราะว่านาดาว ผมเรียกไม่ได้ว่าหนึ่งนอกนอกจากจะเป็นที่ให้กำเนิดผมอ่ะ เขาเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าที่ทำให้เรารู้ว่าวันนี้เราเราอยากทำอะไรเราต้องการอะไรอะไรเงี้ย
เออ
ในเรื่องของการขยับขยายคือตอนนี้ก็คือขยับขยายแบบเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะค่อยๆเติมไปใช่ไหมครับพี่ต่อ
ยังไม่ได้คิดแผนขนาดนั้นเลยครับพี่เพราะว่ามันมันเริ่มมากๆแล้วด้วยสถานการณ์ตอนเนี้ย
เออ
ผมไม่อยากลง detail แต่ผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจดีว่าคือตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราเราเราจะขยายไปไหนเพราะแบบมัน มันยังไม่ได้ดูเคลียร์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มีจีบเพื่อนๆในนาดาวเก่าๆไปร่วมแจมไหมคะ
เออ แก๊งแก๊งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอ
แต่ส่วนใหญ่คิดว่า ถ้าจะจีบคือจีบเพื่อโปรเจกต์อนาคต
อ่า
มากกว่า
อ่าแสดงว่าในอนาคตจะต้องมีโปรเจกต์ ที่เราคิดไว้แล้วแน่นอน
เอาเป็นว่า ถ้าความสามารถผมถึงนะ
อ่า
ก็ก็ก็อยากทำอยากลองครับ
แต่ตอนนี้ก็เตรียมปั้นเด็กเด็กใหม่ศิลปินใหม่หรือยังคะ ปั้นอยู่ใช่ไหมคะหรือยังไง
รู้สึกว่าตอนเนี้ย
ปั้นตัวเองเหรอตอนนี้
ดูแลตัวเองให้ได้ก่อนก่อนจะดูแลคนอื่นครับใช่
อ่ะพี่ต่อถามถึงวันนี้ได้มีโอกาสได้เห็นพี่ต่อแบบได้มีโอกาสได้มาเจอเพื่อนเดี๋ยววันนี้ได้มีโอกาสได้มาเจอซีนูนิวด้วยหลังจากที่เกิดเรื่องไปวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
เออ เราได้เราได้พูดคุยอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ย หลังจาก
ก็คุยตลอดตั้งแต่รับรางวัล เพราะว่าพี่ซีเขารับต่อจากผม
อ่า อ่า
ก็คุยตั้งแต่เขาเดินลงเวทีมาแล้ว เมื่อกี้อยู่ข้างหลังก็คุย
อืม
คือหลังจากที่ต่าง ต่างฝ่ายต่างพูดต่างชี้แจงไปแล้วอะ เรา เรารู้สึกโอเคขึ้นไหม จริง ๆ แบบ
ผมว่าสุดท้ายแล้ว
อืม
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราโอเคหรือไม่โอเคพี่ มันคือทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง แล้วจริงๆแล้วทุกวันนี้ เราก็ควรฟังเหตุผลและความคิดเห็นคนอื่น
อา
แม้แต่เราเราอยากให้ทุกคนฟังความคิดเห็นเราเลย แล้วทำไมเวลาความคิดเห็นคนอื่นเราถึงไม่ฟัง
เออ
ผมว่ามันเลยเป็นเรื่องที่ง่ายๆ แล้วก็เอาจริง พอเราเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกันอ่ะ โกรธกันไปทำไมอ่ะ
อา
เราต้องทำงานด้วยกัน แล้ววันหนึ่งเราก็ต้องเจอกัน มันเลย แถมเอาจริงพี่เขาก็โตกว่าผม ผมก็ยังเคารพเขาในฐานะเป็นพี่คน
แสดงว่าวันนี้ก็ไม่แบบที่พูดคุยกันคือไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องเก่าแล้วใช่ไหมครับพี่ต่อ วันนี้
ก็ นิดนึงแต่ไม่โฟกัส
นิดนึง
เออ
หมายถึงว่า
อัปเดตนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้แบบ
เออคือ
ไม่ได้ ไม่ได้เข้า ไม่ได้ลง detail อะไรอย่างเงี้ย
คือผมรู้สึกว่าวันนี้คือวันที่ทำให้มันให้ทุกอย่างมันดีอ่ะ
อ่าแต่เขาค่อนข้างสองคนที่ค่อนข้างจะห่วงความรู้สึกเรามากนะพี่ต่อซีกับ่
ใช
นุนิวอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วสิ่งที่ทุกคนไม่รู้คือผมอ่ะก็ห่วงความรู้สึกพวกเขามาก
อืม
อืม
แต่ผมก็แค่รู้สึกว่าแบบสุดท้ายมันคือความเข้าใจเป็นหลักพี่
อืม
คือถ้าถ้าเราพร้อมที่จะเข้าใจผมว่าทุกปัญหามัน มันมันไม่ได้ผ่านยากขนาดนั้น
อย่างงี้ว่าเวลาเราออกงาน อะไรอย่างเงี้ย บาง บาง เขาเรียกว่าปฏิกิริยาของแฟนคลับอะ เปลี่ยนไปไหม จากที่เราเกิดเหตุการณ์ขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เอาจริง
ไม่
ๆ แล้ว
ผมผมรู้สึกว่า ผมเชื่อว่าทุกคนมี วุฒิภาวะ
อืม
แล้วผมรู้สึกว่า แม้แต่กระทั่งวันตอนวันเนี้ยที่ผมขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีอ่ะ เขาก็ยังคงมอบความน่ารักให้เรา
อืม
โดยที่แบบ ผมชอบความไม่มีข้อแม้นี้
อาๆ
เออผมชอบผมชอบ
ก็คือเหมือนว่าเพื่อนร่วมวงการอะเนาะ มันคือการ การคุยให้ความเข้าใจกัน
ใช่
อ่ะโอเคเนาะโอเคขอบคุณต่อค่ะอินเสิร์ตกันต่อค่ะ
โอเคนะขอบคุณค่ะ อินเสิร์ตนะคุณธนภพ
ฮะ
ตรงก่อน